เขยมังกรบทที่ห้าร้อยสองจางเทียนเซอจากภูเขาหลงหู ชายหน้าตาคมคายคนนี้คือฉู่ยี่เฟยนั่นเอง ส่วนคนที่อยู่ด้านหลังฉู่ยี่เฟยคือจอมยุทธเยาวชนที่ตระกูลฉู่ว่าจ้างมาเพื่อการต่อสู้ครั้งนี้โดยเฉพาะและบอดี้การ์ดของตระกูลฉู่ พี่ฉู่เฉินเฟิงคนที่พี่เคยพูดถึงเป็นลูกศิษย์ของสำนึกไหนหรือ ทำไมผมถึงไม่เคยได้ยินชื่อของเขามาก่อน เดินมาได้ครึ่งทางเยาวชนเสื้อคลุมเต่าที่เดินตามหลังฉู่ยี่เฟยก็เอ่ยปากถามขึ้นมา ราวกับรู้อยู่แล้วว่าเยาวชนเสื้อคลุมเต่าคนนี้จะถามคำถามนี้ฉู่ยี่เฟยจึงเอ่ยแกมหัวเราะ เฉินเฟิงไม่ได้เป็นลูกศิษย์สำนักไหนหรอก เขาเป็นจอมยุทธฝึกเอง จอมยุทธฝึกเองหรือ เมื่อได้ยินคำตอบจากฉู่ยี่เฟยเยาวชนเสื้อคลุมเต่าและเยาวชนที่ยืนด้านข้างอีกสองคนต่างก็ขมวดคิ้ว นี่ตระกูลฉู่ยอมให้จอมยุทธฝึกเองมาร่วมการต่อสู้กับพวกเขาอย่างนั้นหรือ พี่ฉู่จอมยุทธฝึกเองส่วนใหญ่ไม่เคยได้รับการสืบทอดวิทยายุทธอย่างถูกต้องตามหลักเกณฑ์ ในขั้นเดียวกันความสามารถของพวกเขาด้อยกว่าจอมยุทธของอาณาสำนักอยู่มาก ในขณะที่เยาวชนเสื้อคลุมเต่ากำลังเอ่ยก็มีเสียงใสเสียงหนึ่งดังขึ้นข้างหู พี่ชายทำไมพี่เพิ่งมาเนี่ย เสียงบ่นใสๆแฝงไปด้วยความออดอ้อนที่ดังขึ้นดึงดูดสายตาของเยาวชนเสื้อคลุมเต่าให้หันไปมองในทันที กลิ่นหอมหอมลอยตามลมมาก่อนจากนั้นใบหน้างดงามไร้การแต่งแต้มทว่าสวยงามราวกับภาพวาดก็ปรากฏแก่สายตาของเยาวชนเสื้อคลุมเต่า เยาวชนเสื้อคลุมเต่าตาเป็นประกาย นี่คือฉู่ชิ่งฉือใช่หรือไม่ เหตุใดตัวจริงจึงสวยงามกว่าภาพถ่ายได้มากมายขนาดนี้ เกิดปัญหาระหว่างทางนิดหน่อยเลยมาช้า ฉู่ยี่เฟยอธิบายยิ้มยิ้มก่อนจะเอ่ยถามขึ้น เฉินเฟิงล่ะ มาถึงหรือยัง ถึงแล้วพี่เฉินรออยู่ด้านบนแล้ว ฉู่ชิ่งฉือเอ่ยพร้อมรอยยิ้ม มาถึงแล้วก็ดี ฉู่ยี่เฟยพยักหน้ารับและเตรียมตัวที่จะแนะนำเยาวชนเสื้อคลุมเต่าทั้งสามคนให้ฉู่ชิ่งฉือได้รู้จัก แต่คิดไม่ถึงว่าเยาวชนเสื้อคลุมเต่าจะเอ่ยขึ้นมาก่อน คนนี้คือคุณฉู่ชิ่งฉือใช่ไหม ฉู่ชิ่งฉือหันไปมองเยาวชนเสื้อคลุมเต่าแวบหนึ่งอย่างสงสัย เธอไม่เคยเจอเยาวชนเสื้อคลุมเต่ามาก่อน เยาวชนเสื้อคลุมเต่ารู้จักเธอได้อย่างไร ถึงแม้จะเกิดความสงสัยทว่าฉู่ชิ่งฉือกลับไม่ได้แสดงออกมาทางสีหน้า เธอพยักหน้ารับเบาๆพลางตอบกลับฉันคือฉู่ชิ่งฉือท่านคือ จางเทียนเซอจากภูเขาหลงหู เยาวชนเสื้อคลุมเต่าบอกชื่อตัวเองออกไปพร้อมรอยยิ้ม ภูเขาหลงหู เมื่อได้ยินชื่อนี้ฉู่ชิ่งฉือก็ที่จะตกตะลึงไม่ได้ เยาวชนเสื้อคลุมเต่าคนนี้ดูธรรมดามาก ทว่าคิดไม่ถึงว่าจะเป็นคนของภูเขาหลงหูอันศักดิ์สิทธิ์ ที่แท้ก็คืออาจารย์จางนี่เอง ชิ่งฉือตาถั่วเองที่จำอาจารย์จางไม่ได้ ขอโทษด้วยนะคะ หลังจากได้สติฉู่ชิ่งฉือก็เอ่ยพร้อมรอยยิ้ม คนของภูเขาหลงหูเมื่อออกมาด้านนอกมักจะชอบที่ถูกเรียกว่าอาจารย์ คนที่อยู่ตรงหน้านี้คือจางเทียนเซอ เห็นได้ชัดว่าเขาคือบุคคลสำคัญของภูเขาหลงหู เรียกเขาว่าอาจารย์ไม่ผิดแน่ คุณฉูเกรงใจกันเกินไปแล้วคุณไม่รู้จักผมก็เป็นเรื่องธรรมดาเพราะผมฝึกวิชาอยู่ในภูเขาหลงหูเสียส่วนใหญ่ ออกมาพบเจอโลกภายนอกนับครั้งได้ จางเทียนเซอโบกมือพลางเอ่ยขึ้นด้วยน้ำเสียงภาคภูมิใจ ทว่าฉู่ชิ่งฉือได้ยินดังนั้นก็ไม่เข้าใจมากกว่าเดิม ออกมาโลกภายนอกนับครั้งได้แล้วจางเทียนเซอรู้จักเธอได้อย่างไรกัน ราวกับรับรู้ได้ถึงความสงสัยของฉู่ชิงฉือ จางเทียนเซอจึงเอ่ยปากขึ้นอีกครั้ง คุณฉู่สงสัยใช่หรือไม่ว่าผมรู้จักคุณได้อย่างไร ใช่ค่ะสงสัยนิดหน่อย ฉู่ชิ่งฉือพยักหน้าพร้อมรอยยิ้ม จางเทียนเซอส่ายหน้ายิ้มยิ้มแต่ก็ไม่ได้อธิบาย เขาเพียงหยิบโทรศัพท์มือถือแอปเปิลรุ่นใหม่ล่าสุดออกมาจากกระเป๋า ก่อนจะเปิดหน้าจอแล้วพิมพ์คำว่าฉู่ชิ่งฉือลงไป ทันใดนั้นเองข้อมูลและรูปภาพมากมายก็ปรากฏขึ้นมา นักร้องในตำนานนักแสดงตุ๊กตาทองนางฟ้าของทุกคน ฉู่ชิ่งฉือหน้าแดงขึ้นมาทันทีเธอคิดไม่ถึงว่าจางเทียนเซอจะรู้จักเธอจากช่องทางนี้ คุณฉูครับถึงแม้ผมจะเป็นผู้ฝึกวิชาแต่ผมไม่ได้เอาแต่เก็บตัวฝึกวิชาเพียงอย่างเดียว บางครั้งผมก็เข้าอินเทอร์เน็ตบ้างเพื่อดูข่าวคราวของโลกภายนอก จางเทียนเซอเอ่ยแกมหัวเราะ พูดอย่างไม่ปิดบังเลยนะครับผมเป็นแฟนคลับของคุณฉูด้วยผมชอบเพลงของคุณมากๆ ขอบคุณนะคะที่ชอบผลงานของฉัน ฉู่ชิ่งฉือโค้งตัวเล็กน้อยจางเทียนเซอคนนี้ไม่เหมือนจอมยุทธของอาณาสำนักที่เธอคิดไว้ เธอคิดว่าจอมยุทธของอาณาสำนักส่วนใหญ่คงหมกมุ่นอยู่กับการฝึกวิชาเพียงอย่างเดียว ทว่าจางเทียนเซอกลับทำให้เธอเห็นด้านปกติของจอมยุทธ หลายนาทีต่อมาคนกลุ่มหนึ่งก็ขึ้นมาถึงดาดฟ้าชั้นบนสุด เฉินเฟิงและเจ้าสามหวงกำลังสนทนากันอยู่บริเวณหัวเรือ ขณะนั้นเองเสียงดังกังวานของฉู่ยี่เฟยก็ดังขึ้นจากทางด้านหลัง เฉินเฟิง พี่ฉู่ เฉินเฟิงจึงหันมายิ้มรับ เฉินเฟิงขอโทษด้วยที่ปล่อยให้รอนาน ฉู่ยี่เฟยก้าวเดินเร็วๆจนมาหยุดอยู่ที่หน้าของเฉินเฟิงทว่าจางเทียนเซอและเยาวชนเสื้อคลุมเต่าอีกสองคนกลับไม่มีทีท่าว่าจะขยับตัว พวกเขายังคงยืนอยู่ที่เดิมพลางใช้สายตาประเมินเฉินเฟิงไปด้วย พี่ฉูเกรงใจเกินไปแล้วผมเองก็เพิ่งมาถึงไม่นาน เฉินเฟิงยิ้มให้กับฉูยี่เฟยก่อนจะหันไปมองทางจางเทียนเซอและพรรคพวก คนเหล่านั้นคือ พวกเขาหรือ พวกเขาคือผู้เชี่ยวชาญที่ตระกูลฉูของเราเชิญมา วันพรุ่งนี้พวกเขาจะขึ้นเวทีเข้าร่วมการต่อสู้พร้อมกับแก ท่านนี้คือหูฉี่ซิงศิษย์เอกของหวีฉางชิวเจ้าสำนักสิงอี้ ท่านนี้คือหยางเซียนหมิงศิษย์รองของหยางชียนซานเจ้าสำนักปากว่า ท่านนี้คือ เมื่อวนมาถึงจางเทียนเซอไม่ต้องรอให้ฉูยี่เฟยเอ่ยปากจางเทียนเซอก็ลุกขึ้นยืนพร้อมกับเอ่ยปากแนะนำตัวเอง จางเทียนเซอจากภูเขาหลงหู อาจารย์ จางเสียนจวน เมื่อเอ่ยถึงจางเสียนจวนสีหน้าของจางเทียนเซอก็ดูภาคภูมิใจอย่างเห็นได้ชัด ทว่าเฉินเฟิงเมื่อได้ยินชื่อนี้กลับอึ้งไปทันที จางเสียนจวนหรือ ชายหนุ่มที่ยืนอยู่ตรงหน้าเขาคือศิษย์ของจางเสียนจวนหรือนี่ คุณรู้จักอาจารย์ของผมหรือ ราวกับเห็นท่าทีที่ผิดปกติของเฉินเฟิง จางเทียนเซอขมวดคิ้วพลางเอ่ยปากถาม ไม่รู้จักครับ เฉินเฟิงส่ายหน้าโดยอัตโนมัติก่อนจะเอ่ยเสริม แต่ว่าเคยได้ยินชื่อเสียงของท่านมาบ้าง จางเทียนเซอพยักหน้ารับน้อยๆ ที่แท้ก็เคยได้ยินชื่ออาจารย์นี่เอง ในวงการศิลปะการต่อสู้ชื่อเสียงของท่านอาจารย์โด่งดังพอสมควร คุณเคยได้ยินชื่อของท่านก็ไม่ใช่เรื่องแปลก เฉินเฟิงยิ้มรับในวงการศิลปะการต่อสู้ชื่อเสียงของจางเสียนจวนสามารถใช้คำว่าโด่งดังได้จริงๆทว่าชื่อเสียงของจางเสียนจวนนั้นมาจากฝีมือของตัวเองทั้งนั้น ไม่มีความเกี่ยวข้องกับจางเทียนเซอที่ยืนอยู่ตรงหน้าเลย ก่อนหน้านี้ได้ยินพี่ฉูบอกว่าคุณคือจอมยุทธฝึกเองหรือ จางเทียนเซอหันไปทางเฉินเฟิงสิ่งที่เขาสนใจมากที่สุดคือประวัติเบื้องหลังของเฉินเฟิงต่างหาก ฉูยี่เฟยบอกว่าเขาคือจอมยุทธฝึกเองหรือ เฉินเฟิงขมวดคิ้วก่อนจะคิดได้ว่าสาเหตุที่ฉูยี่เฟยบอกไปแบบนั้นคงเป็นเพราะต้องการปกปิดตัวตนที่เขาเป็นทายาทตระกูลเฉิน ใช่ครับผมเป็นจอมยุทธฝึกเอง เฉินเฟิงพยักหน้าน้อยๆไหนๆฉูยี่เฟยก็ช่วยแต่งเรื่องโกหกให้เขาแล้ว ตัวเขาเองก็แค่เล่นไปตามเรื่องที่ฉูยี่เฟยแต่งขึ้นมาก็พอ เมื่อได้ยินคำตอบจากปากของเฉินเฟิงเอง จางเทียนเซอก็ขมวดคิ้วมากกว่าเดิม ตอนนี้คุณอยู่ขั้นไหนแล้ว ฝากกดติดตาม กดกระดิ่ง กดถูกใจ ด้วยนะคะ โปรดติดตามตอนต่อไปตอนที่ห้าร้อยสามรุ่นพี่จาง